สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้เราจะพามา ดู การเพาะเมล็ดชวนชม อีกแบบหนึ่งนะครับ เพาะอันนี้เพาะโดยใช้ดินเลย ก็จะมีเชือกฟางนะครับสองข้างไว้สำหรับผูกปิด กระบะแบบนี้2ใบนะครับ อีก1ใบเนี่ยก็คือเจาะรูด้านล่างเพื่อให้น้ำถ่ายเทได้ อีก1ใบเนี่ยก็คือไม่ต้องเจาะรูก็คือเป็นสำหรับปิดครอบด้านบนนะครับ เพื่อเก็บความชื้น แต่เจาะรูด้านข้างกระมังด้านขอบนะครับ เอาไว้สำหรับ ผูกเชือกนะครับ ตัวดินที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้ อัตราส่วน1ต่อ1คือทรายหยาบ1ส่วน แล้วก็เป็นดินใบก้ามปูอีก1ส่วนนะครับ ก็คืออันนี้ใช้ผสมกัน ส่วนอันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับรองด้านล่าง เพื่อให้น้ำระบายได้ดีนะครับ ถ่ายเทได้ดี เพราะชวนชมเนี่ยคือต้องการถ้าน้ำขังนี่ก็คือจะเน่าเลยนะครับ ก็ ระหว่างดินไม้ก้ามปูกับทรายเนี่ยก็คือผสมให้เข้ากันนะครับ กรรมวิธีนี้วิธีการเพาะแบบนี้ คือสามารถเพาะให้ต้นโตได้เลย คือโดยที่ ไม่ต้องไปแยกออกจากกระถางนะครับ คือสามารถอนุบาลจนต้นโตใหญ่แล้ว คือเราก็สามารถแยกออกไปทำรากตะขาบได้หรือไม่ก็แยกไปลงกระถาง ต้นนี้ก็คือถ้าที่เคยเอาไว้ก็คือประมาณสัก เท่าเกือบเท่านิ้วโป้งนะครับ ประมาณนั้นเท่านิ้วโป้งก็คือต้นใหญ่เลยแท่งดินสอไปแล้วนะครับ นะ แท่งดินสอก็จะดูเล็กไปนะก็คือประมาณนิ้วโป้งครับ โดยประมาณนะครับ ก็ผสมดินอันนี้ให้เท่ากัน และก็วิธีเนี้ยวิธีเพาะแบบเนี้ยคือสามารถ บังคับให้ ต้นชวนชมของเราเนี่ย คือจะต้องการแบบทรงสูงหรือแบบสั้นๆธรรมดาก็ได้นะครับ ก็คือโดยการบังคับแสงนะครับ เราจะทำด้วยวิธีนี้ ก็สามารถทำได้เดี๋ยวลองดูคลิปตอนท้ายๆนะครับ ก็อันนี้ก็คือผสมดินระหว่าง ตัวดินใบก้ามปูกับทรายหยาบให้เข้ากันนะครับ ก็ผมจะใช้สูตรแบบนี้นะครับในการเพาะเมล็ดชวนชมนะครับ ประมาณนี้ ด้วยกรรมวิธีนี้เราใช้ดินผสมในการเพาะเลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคย ทำแบบ แบบ ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ก็อันนี้คือเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ดูทรายมันจะ เยอะไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะเติม ตัว ดินใบก้ามปูเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดูมีธาตุอาหารเยอะ นะครับเพราะถ้าเกิดทรายเยอะๆก็คือโอเคมันก็จะดูแน่นๆไปนะครับ อันนี้สัดส่วนบางทีก็ไม่ตายตัวแต่โดยประมาณก็คือ1 ต่อ 1นะครับก็คืออยู่ที่เราสังเกตดู ให้ดูเป็นดินที่ร่วนๆซุยๆก็คือถ่ายเทน้ำได้ดีนะครับ แต่โดยหลักในการเพาะชวนชมก็จะใช้เนี่ยแหละครับดินใบกำปูผสมขุยมะพร้าวโดยประมาณนะครับถ้าต้นใหญ่ๆแต่อันนี้คือตอนต้นเล็กเนี่ยจะไม่ได้ผสม ขุยมะพร้าวไอ้กาบมะพร้าวอันใหญ่แต่ถ้าจะผสมก็คือเป็นขุยมะพร้าวเล็กๆก็ผสมได้นะครับถ้าอันใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยรากมันจะไปเกาะแล้วบางทีเราถ้าเราต้องการรากธรรมชาติเนี่ย มันจะแกะยากนะครับมันจะมีปัญหาแต่อันนี้ผมเอาไว้สำหรับรองด้านล่าง คือเพื่อให้น้ำเขาไหลได้ดีนะครับ แต่ก็มันก็จะมีติดบ้างแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รากธรรมชาติเลยก็ต้องหาวัสดุอื่นรองเพื่อไม่ให้เขา รากเขาไปเกาะติดกับตัวกาบมะพร้าวนะครับ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วเนี่ยครับ กระบะส่วนที่เจาะรูด้านล่างเพื่อให้ระบายน้ำก็เนี่ยครับใส่ กาบมะพร้าวสับไป นะครับ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดี เก็บความชื้นเก็บน้ำไว้ด้านล่างนะครับแต่ถ้าเราใส่เยอะๆเนี่ยคืออย่างที่บอกคือรากชวนชมถ้าเราต้องการรากธรรมชาติเนี่ย ก็คือเขาจะไปเกาะ กับตัว กาบมะพร้าวนี่คือเวลาตอน ทำ ตอน เราจะเก็บรากไว้เนี่ยคือมันจะดึงแยกออกยากนะครับก็ต้องระวังนิดนึงก็อันนี้คือใส่ด้านล่างนิดเดียวนะครับแล้วก็ ดินที่ผสมไว้ระหว่างดินกับทรายหยาบดินใบคำปูกับทรายหยาบ ก็ใส่ลงไปนะครับ เกลี่ยลงไปให้พอดีนะครับแต่พอดีว่าที่จริงมันต้องใส่ ตัวปุ๋ยนะครับ โดยหลักที่ใช้ก็คือตัวออสโมโคสเป็นปุ๋ยที่ละลายช้า ลองไว้ด้านล่างด้วยตะกี้นี้ก็คือลืม ใส่ไปซะ เต็มทีเดียวตักออกตักดินออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยครับ เป็น ปุ๋ยออสโมโคส ใส่ไว้ด้านล่างเพื่อพอเวลารากต้นชวนชมเนี่ยเขาเกิดรากแล้วเขางอกออกมาเนี่ย พอรากเขาลงไป ลงไปถึงด้านล่างเขาก็จะเจอตัวปุ๋ยอันนี้ก็จะทำให้ เจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้แต่การโตสู้เราใส่ตัวปุ๋ยรอง ก้น ด้านล่างไว้ ไม่ได้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ย โรยให้ ทั่วกระบะนะครับแล้วก็เอาดินกบทับอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็คือประมาณนี้ จะไม่โรยไปพร้อมกับ ตัวเม็ดนะครับตัวปุ๋ยเพราะว่าบางทีเนี่ยปุ๋ยเนี่ยคือมีเป็นกรด อาจจะทำให้เม็ดเน่าได้นะครับก็คือเอาไว้รองไว้ด้านล่างนะนี่ก็เป็นเม็ดชวนชม อันนี้พันธุ์ธรรมดาทั่วไปนะครับคือผมอันนี้ที่เพาะอันนี้นี่คือต้องการ ทำเป็นต้นตอสำหรับเอาไปไว้ ทำเป็นชวนชมที่เป็นหลายๆสีนะครับเป็นพันธุ์ดอกซ้อนดอกสีๆสวยๆนะครับก็คืออันนี้ก็เลยใช้ต้นตอพันธุ์ไทยธรรมดาทั่วไปนะครับนะ ก็โรยให้ทั่วแปลงครับ ไอ้ทั่วกระบะนะครับ ก็ประมาณนี้ เม็ดที่ชิดกันเราก็จับแยกห่าง เพื่อให้เวลาเขาเกิดต้นออกมาเนี่ย จะได้ไม่ชนกันรากจะได้ไม่พันกันเวลาเราแกะตอนต้นโตจะได้ไม่ต้องแกะลำบากนะครับก็คือให้มีระยะห่าง ต่อเมล็ดนะครับ เราก็จัดเรียงโรยไปเสร็จก็จัดเรียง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 ใหม่นะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็เดี๋ยว เราก็ทำการเอาดินกลบ ด้านบนอีกทีแต่การกลบเนี่ย จะให้ดีเนี่ยก็คือ โดยใช้ ตะกร้าที่เป็นเล็กๆเนี่ยครับร่อนดินลงไปคือถ้าเกิดเราเทลงไปถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าบางทีเนี่ยความหนาบางจะไม่ค่อยเท่ากันคือชวนชมเนี่ยคือขอแค่มีดินกบเพื่อเก็บความชื้นของเม็ด พอบางๆพอมิดเมล็ดแค่นั้นพอแล้วครับ ก็เนี่ยครับเอา ใส่ตะกร้า หาตะกร้าขนมจีนตะกร้าอะไรก็ได้ครับที่มีรูเล็กๆคือร่อนดินที่เราผสมไว้ตะกี้นี้ นะครับ ร่อนกบ บางๆพอมิดเมล็ดพอแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพาะเมล็ดชวนชมนะครับหรือต้นไม้อื่นก็ทำวิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเอาลองไปประยุกต์ใช้ดูคืออันนี้ผมลงคลิปมีอยู่อีกอันนึงที่เป็นใช้กระดาษทิชชู่อันนั้นก็อีกวิธีหนึ่งอันนี้เป็นก็อีกเป็นวิธีหนึ่งในการคืออันนี้เราใช้ดินปลูกเลยก็คือ เราสามารถเลี้ยงเข้าไปจนต้นโตได้เลยนะครับ ก็อีกเป็นอีกวิธีหนึ่ง ในเมื่อพอเมล็ดเรากบ มิด ตัวเมล็ดชวนชมแล้วก็เนี่ยครับรดน้ำให้ชุ่ม วิธีนี้พอ เราลดน้ำเสร็จในครั้งนี้เราทำเสร็จในครั้งนี้เสร็จ แล้วเราเอาฝาครอบทีนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับจนกว่าต้น ยาวสูงขึ้นมาเลย คือรดน้ำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว เพราะว่าการเอากระมังครอบไว้ด้านบนอีกครั้งหนึ่งครับคือเขาจะเก็บความชื้นเอาไว้ ความชื้นจะไม่หายไปไหนเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพิ่มก็คือรดน้ำให้ชุ่ม รอบนี้ตอนเพาะทีเดียวนะครับ มีเม็ดไหนโผล่ก็กดลงไปให้จม นะครับประมาณนี้ รดน้ำให้ชุ่ม เนี่ยจะมีเม็ดบางอันที่มันโผล่มาเนี่ยคือก็ กดไปให้แค่จม แค่ตัวดินกลบจมปิดเมล็ดแค่นั้นนะครับไม่ต้องฝังไว้ลึกบางทีเขาถ้าฝังลึกจัดเนี่ยคือเขาขึ้นไม่ได้ก็เน่านะครับ ก็เนี่ยครับกระมังอีใบที่เราเตรียมไว้ที่เจาะรูด้านข้างแล้ว ก็ เชือกที่เตรียมไว้ ก็คือเนี่ยครับ เอาเชือกผูกไว้เลย ถามว่าผูกทำไมคือถ้าเราไม่ผูกเนี่ยบางทีเราวางไว้เนี่ยมีตัวอะไรมาชนหรือ ขยับเนี่ยคือทีนี้ความชื้นก็จะหาย คือ เมื่อเกิดเป็นช่องว่างเนี่ยความชื้นก็จะหายทำให้ ดินภายในแห้งได้นะครับก็คืออันนี้เราผูกไว้เลย ก็ มาเปิดดูอีกทีตอนเม็ดงอกเลยนะครับก็คือ 7-10 วัน ก็ เนี่ยครับ แล้วเราก็ไปวางไว้ในที่ร่มนะครับไม่โดนแดดนะครับไม่ร้อนจัดนะครับประมาณนี้ หลังจาก เราเพาะไปได้ประมาณ 7-10 วันอันนี้คือแล้วแต่ สภาพเม็ดนะครับว่างอกดีงอกไม่ดีขนาดไหนก็คือโดยประมาณก็คือเนี่ยครับ 7-10 วัน อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่า เราก็คอยมาเปิดดูแล้วก็ผูกเชือกปิดไว้เนี่ยนะครับ ก็ เริ่มเป็นต้นงอกออกมาแล้ว อันนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการต้นที่ทรงไม่สูงก็ถ้าเกิดเท่านี้เราก็สามารถเปิดฝาด้านบนได้แล้วนะครับ ก็คือ ก็งอกออกมา ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ต้นสูงกว่านี้เราก็ครอบกระมัง ปิดไว้ต่อนะครับเดี๋ยววิธีการที่ว่าการ เปิดกระมะไอเปิดฝาด้านบนเนี่ยคือถ้าเราเปิดเลยเนี่ย คือเขาอยู่ในความชื้นสัมผัสที่สูงเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีไอน้ำอยู่รอบๆเลยแต่ภายนอกเนี่ยคืออากาศมันจะแห้งกว่าถ้าเราเปิดปุ๊บทีเดียวเลยเนี่ย ตัวต้นเขาจะน็อกก็คือสภาพอากาศคือมันต่างกันเยอะ อาจจะทำให้ตายได้นะครับคือเราต้องค่อยๆเปิดเน้น การเปิดเนี่ยคือเนี่ยครับเปิดแบบนี้ แย้มไว้ก่อนเพื่อให้ความชื้นเขาต้นไม้เขาค่อยๆปรับตัว นะครับก็คือแล้วเน้นเปิดช่วงเวลาช่วงเย็นๆเพื่อเพราะกลางคืนเนี่ยความชื้นมันสูงมันจะใกล้เคียงกันก็คือ ถ้าเราเปิดกลางวันเนี่ยเปิดมาเจอแดดร้อนเจออากาศร้อนก็ ทำให้ต้นไม้น็อกได้นะครับ ถ้าเราต้องการต้นเท่านี้ เราก็แง้มแบบนี้ไว้1วันแล้วก็อีก1วันก็สามารถเปิด กระบะทั้งหมดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการต้นสูงๆเราก็ปิดแบบนี้ ต่อไปอีก แล้วเราก็มาคอยเปิดดูว่าเรา ต้องการต้นไซส์ขนาดไหนนะครับ แล้วคอยเปิดอีกที โอเคนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม